ถ้าคุณกำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆสักร้าน ไม่ว่าจะเป็นเกมอะไร เขาก็มีพร้อมให้คุณหมด แถมยังราคาถูกกว่าเติมเอง ไม่มีการคิดค่าธรรมเนียมเพิ่มเติม สะดวกปลอดภัยไม่โดน refund ย้อนหลัง ร้านนั้นชื่อว่า OverTopup ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ ก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะ เดี๋ยววันนี้ผมมีเรื่องราวอัปเดตเกี่ยวกับเกมฟอร์มยักษ์ของค่าย Wemade เนี่ยมาฝากทุกคนกัน ตอนนี้ก็เริ่มมีข่าวออกมาเนี่ยอย่างต่อเนื่องเลย และจะเป็นเกมแรกด้วยที่ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยี Unreal Engine ห้า หลังจากเปิดตัวไปครั้งแรกเมื่อเดือนธันวาคมในงาน G-Star สองพันยี่สิบสอง ตอนนั้นเนี่ยก็คือได้รับกระแสตอบรับที่ดีมากๆ ทุกคนเนี่ยต่างเฝ้าคอยความคืบหน้าของตัวเกมอย่างใกล้ชิด และวันนี้ชางยูจิน ผู้อำนวยการฝ่ายกราฟิกก็พร้อมจะมาให้ข้อมูลความคืบหน้าของตัวเกมที่มีชื่อว่า Night Crow ให้เราได้ฟังกัน ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย สำหรับเกม Night Crow เนี่ยก็จะเป็นเกมต่อสู้แนว เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี แล้วก็มันจะถูกขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีที่มีชื่อว่า Unreal Engine ห้า ซึ่งตอนนี้มันเป็นภาพกราฟิกที่สูงที่สุดแล้วนะ ณ ตอนนี้ การทำเกมแนวบล็อกเชนให้มีภาพที่สวยสมจริงขนาดนี้มันไม่ใช่เรื่องง่าย เขาบอกว่ามันมีทั้งแรงกดดันแล้วก็มีข้อกังวลมากมาย ในการที่เขาจะต้องสร้างโลกเสมือนจริงขึ้นมา และทางผู้พัฒนาเขามั่นใจมากๆเลยนะว่าหากพวกคุณเนี่ยได้เห็นมัน คุณจะต้องรู้สึกตื่นเต้นอย่างแน่นอน เราเนี่ยได้ใช้ระบบที่มีชื่อว่า Lumen ซึ่งเป็นหนึ่งในเทคโนโลยีชั้นสูงของ Unreal Engine ห้า ทำให้มันเนี่ยสามารถสร้างภาพที่สมจริงขึ้นมาได้ด้วยการปรับแสง จากภาพเนี่ยจะเห็นว่าเมื่อมีการใช้เทคนิคแสงเนี่ยเข้ามา ภาพมันจะดูมีมิติขึ้น แล้วก็มีความสมจริงมากขึ้น ทุกคนเห็นไหมด้านซ้ายมือมันจะเป็นภาพมืดๆ แต่ว่าภาพนี้มันเป็นภาพที่ขับเคลื่อนด้วย Unreal Engine ห้า แล้วนะ เพียงแต่ว่าเขามีการใช้เทคโนโลยีในการปรับแสง เพื่อให้มันมีความสมจริงแล้วก็มีความเรียวขึ้นมา สังเกตได้จากภาพทางขวาที่มีการปรับแล้ว เราได้นำเทคโนโลยีนี้เข้ามาใช้กับเกม Night Crow การเติมแสงเข้าไปในภาพจะทำให้เกมเนี่ยมีความสมจริงมากขึ้น และเราเนี่ยเชื่ออย่างสุดใจเลยนะว่า หากพวกคุณได้เล่นมัน คุณจะต้องหลงรักในความสมจริงนี้อย่างแน่นอน แม่ชักอยากจะเล่นแล้วสิ เขาบอกว่ามันจะเข้ามาประมาณเดือนเมษายน แต่ก็ไม่รู้ว่าพอถึงเดือนนั้นจริงๆเนี่ย มันจะมีการเลื่อนการเปิดตัวออกไปหรือเปล่า แสดงว่าน่าจะมีในส่วนของ Closed Beta ก็คือเวอร์ชั่นทดสอบเนี่ยมาให้พวกเราเล่นในช่วงต้นเดือนเมษายนอย่างแน่นอน เพราะว่าที่เขาวางไว้น่าจะเป็นประมาณ ยี่สิบสาม เมษายนนะครับ อันนี้ต้องรอติดตามกันอีกทีนึงนะ ทีเนี้ยผู้พัฒนาเขาก็ได้กล่าวต่อไปว่า Night Crow เนี่ยจะเป็นเกมที่คุณสามารถบังคับตัวละครเคลื่อนไหวไปมาได้อย่างอิสระในพื้นที่ สาม มิติ และสนุกไปกับสงครามเชิงกลยุทธ์ขนาดใหญ่ การเดินเนื้อเรื่องและเสพคอนเทนต์ในเกมเนี่ยจะอยู่ในสถานที่โล่งกว้างแล้วก็มีขนาดใหญ่มากๆ พวกเราทุ่มเทให้กับการออกแบบด่านต่างๆ ที่จะทำให้ผู้เล่นเนี่ยหลงไหลไปกับมัน และสิ่งที่เราภูมิใจอยากนำเสนอมากๆเลยเนี่ยก็คือความใส่ใจในการสร้างตัวละคร เขาได้มีการประณีตมันออกมาแบบอย่างสวยงามมากๆ เนี่ยอย่างภาพที่ทุกคนเห็นนะตอนเนี้ยนี่คือหน้าตาของตัวละคร และมันจะถูกแสดงในเกมเนี่ยแบบนี้เลย เขาบอกว่าเราพยายามจะทำให้มันเนี่ยออกมาสมจริงมากที่สุด เก็บทุกรายละเอียดโดยเฉพาะเสื้อผ้าหน้าผมหน้าตาของตัวละคร จะเห็นว่าทางฝั่งของผู้ชาย จะเป็นชุดที่แบบโคตรอลังการเหมือนแบบกษัตริย์หรือพระราชาเลยนะทุกคน แล้วก็ทางฝั่งของผู้หญิงเนี่ยมีการ มีเครื่องประดับหลังที่แบบดูอลังการเช่นกัน เฮ้ย มันทำให้คนที่แบบคนที่เล่นเกมแม้แต่ผู้ชายเนี่ยยังอยากแบบเลือกที่จะเล่นตัวละครผู้หญิงเลยถ้ามันมาสไตล์นี้นะ แปลว่าเกมเนี้ยมันน่าจะมีการเลือกเพศได้ทุกคน แต่ยังไม่รู้ว่ามันจะเป็นเกมที่ต้องเลือกอาชีพไหมหรือว่ายังไง เขายังได้บอกอีกว่าหากคุณเนี่ยมีการพัฒนาตัวละครไปอยู่เรื่อยๆ ความอลังการเนี้ยมันจะเพิ่มมากขึ้น นึกๆดูแล้วก็น่าจะเป็นเกมผจญภัยแล้วก็ออกไปเก็บเลเวลตาม map ต่างๆแน่เลยทุกคน อ่ะทีนี้ยังไม่จบนะ เขายังบอกอีกว่าสำหรับ Night Crow เนี่ยจะเป็นเนื้อเรื่องที่เกิดขึ้นในยุโรปช่วงศตวรรษที่ สิบสาม โดยจะถูกแบ่งออกเป็นสองโลกด้วยกัน จะมีโลกแห่งเวทมนต์แล้วก็โลกเสมือนจริง ทั้งสองโลกนี้มันจะมีการเชื่อมเข้าหากัน และเหมือนกับว่าเกมนี้จะชูระบบของกิลด์ด้วยนะ หากคุณมีกิลด์หรือว่ามีกองทัพอยู่เนี่ย ก็จะทำให้คุณได้รับสิทธิพิเศษมากมาย มันก็น่าจะเหมือนเกมทั่วๆไปไหมที่พอเรามีกิลด์หรือมีกองทัพอยู่ มันก็จะได้รับสิทธิพิเศษต่างๆ รวมไปถึง buff ต่างๆ อันนี้ต้องรอติดตามนะว่ามันจะมาแนวเดียวกับของ mir four หรือเปล่า นอกจากเนื้อหาในส่วนของเวทมนต์แล้วก็โลกเสมือนจริงแล้ว ยังมีในส่วนของสงครามครูเสดซึ่งเกิดขึ้นในช่วงประวัติศาสตร์ยุคกลาง เฮ้ยทุกคน เกมนี้มันจะพัวพันไปถึงสงครามครูเสดเลยนะ แปลว่ามันจะทำให้พวกคุณเนี่ยเข้าใจที่ไปที่มาของสงครามที่มีชื่อว่าครูเสดมากขึ้น อาจจะอิงตามประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นจริงก็ได้ เดี๋ยวยังไงรอดูเนื้อเรื่องน่าจะเข้มข้นพอสมควร ทีเนี้ยผู้พัฒนายังได้บอกต่อไปว่าในช่วงเริ่มต้นของเกมเนี่ยคุณจะไปโผล่ที่ยุโรป ซึ่งมันจะเป็นในช่วงของยุคกลางของประวัติศาสตร์และ และมันจะมีสถานที่ที่คุณจะต้องคุ้นเคยมันอย่างมาก อย่างเช่น เมืองเจนัว เมืองซาราโกซา หรือแม้แต่เมืองปารีส และในอนาคตอันใกล้นี้เราจะให้คุณได้สัมผัสกับระบบ พี วี พี ของเกมที่มีความตระการตาอย่างมาก รวมไปถึงความอลังการของตัวละครที่เราจะมาเผยในคลิปหน้า ทุกคนรอดูได้เลยนะ คลิปถัดไปเนี่ยผมว่าน่าจะมาช่วงกลางๆเดือนมีนาไม่ก็ช่วงสิ้นเดือนมีนานี่แหละ เราน่าจะได้เห็นในส่วนของระบบ พี วี พี ของเกม แล้วก็รวมไปถึงหน้าตาของตัวละครที่อาจจะมีเพิ่มมากขึ้นไปจากนี้หรือเปล่า ยังไงรอติดตามกันได้เลย สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย